ขออภัยนะวันนี้ว่าจะพาไปดูทะเลสาบไม่ไหวเหนื่อยพี่น้อง นอนเมิดมือเมื่อยรถ นั่งรถไป3 ชั่วโมงครึ่งนั่งรถกลับมา3 ชั่วโมงครึ่งคือ ก็เลยบ่ได้ไป นอนยาวเลยนอนยาวเลยหลังจากกินข้าวมื้อเช้ากับผัดกะหล่ำปีแล้ว ตายอัดลาดเลยจ้ะ ไปไม่ไหวมันเหนื่อย ไปกลับน่ะ7 ชั่วโมง เฉพาะบนรถเนาะ วันนี้พ่อใหญ่ทำฮัมเบอร์เกอร์ให้กินค่ะ พอไม่น้อยเมื่อยเบิดมือบ่ไหว ตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วก็ตายทั้งวัน นอนจนหัวฟูเลย แตงดองเกลือ หมู่บ้านผู้เฒ่าไปหลายแต่ว่าผู้เฒ่าก็ซื้อเครื่องดื่มหลายคือกันขนาดเฒ่าๆยังแบกเบียร์ซีลังได้น่ะคิดเบิ่ง ใส่รถเข็นเด้แต่ว่าอย่าลืมว่ายกขึ้นยกลงรถอีกเด้ เฒ่าก็ไม่น้อยก็มี ส่วนมากถ้าวันพฤหัสสิมีแต่คนเฒ่าหลายถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่สิเป็นพวกคนหนุ่มคนเฮ็ดงาน สลัด ผลไม้ออก มันคิงคลาส เวลามันตะบองพิษอะ
Ja, nästan.
ถ้ามันฝรั่ง เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง น่ากินไหมอ่ะง่ายๆ
Jag höll på med sås. Det sås där. Jag vet att det blir.
ไปบ่กินซอส น่ากิน
De där
ลาบบอมฟริตค่ะ
torra hårda.
สนอดอีกประมาณ 4-5 นาที กระดาษทิชชู่กัน อากาศเริ่มเย็นเลยเด้พี่น้อง ยามคืนน่ะนอนน่ะเย็นอยู่เด้ ไหนเอาเบียร์มาชิมซิ
Ja, de där ju.
ตั้งกล้องก็ได้ อย่ากินพื้นที่ค่อยเธอ ค่อยเมื่อย อีปะ
Hur många procent?
Hur många? 5,8.
5,8.
Ja.
Tar du nu dricker mycket sån där IPA nu han?
Tackar.
Ja, så de är nog lite starkare. Men
Nej, men har 7,9 också. 7,2, 6,3.
ja, 6,3 eller 7,2.
Ja, de har igår också. Men jag tar det som vanligt.
Ja. Ja.
มันมีหลายขนาดเลย
Jag frågade han förut, för då satt han och drack sån där. Och då såg jag det var inte samma färg.
อ๋อ มี 5.8 7.2 6.3.
Det var inte samma färg som den där utan nej, det finns så många olika.
De har olika färg också.
Ja. Jag sa just det.
Kan ta hamburger på en gång, tror jag.
Ja.
Kan ta hamburger på en gång, det är färdigt. เจ็บเหงือกพี่น้อง ถอนแขวต้อง2 เดือนกว่าแล้วเหงือกยังบ่หุบอยู่ บัดนี้ตัวมันจอดก่อนมันเลยเป็นตุ่มขึ้นคือสิเป็นหนองนี่ ขนาดบ่ได้ใส่ข้างถอนแขวเลยนี่ แล้วเวลาเว้าก็ รูปปากเขามันเปลี่ยนไปพี่น้องเพราะว่าแขวเขาบ่มีข้างนี้มันโบหลายนะปากมันก็สิ บุ
Vill du ha nu?
อ๋อ
Ja, jag tar en.
มาลูก
Vad två?
Ta en först.
Ja. Vad tre?
Mm.
Ta bara en nu.
Ta en först. Om slut jag hämtar sen. Inga fara.
Ja.
บอกว่าเอาอันนึงอันนึงเอาเอียงอีกบอกกันว่าเอาอันเดียว แผ่นเดียวกับตอนบักใหญ่หนึ่งใส่ยาดมโชค
Ja, tre.
อืม
<laughs> Blir det mindre?
หนาเนาะ อืมกด Har du blanda krydda med eller?
Va?
Du har blandat krydda. Någonting själv. Det är bättre. Det är mycket gott.
Ja, ja, jag har haft två egna.
Det är gott.
Ja,
เพิ่นก็เอาตอนหนึ่งเอา
Du själv?
อืม ยกคนละเลย ทั่วมันอีก2 นาทีมันมักมันใหม่ๆอะนะ มักมันแหมๆมันบ่มักกันเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายที่ทอดน้ำมันมันมักเอาใส่ในเตาอบ แต่ก่อนไม่มีหม้อนี่ก็เอาใส่ในเตาอบเอา คันทอดแม่น้อยบ่มักพ่อใหญ่เราก็บ่มักคือกันเรามักแบบ โอ้ทองแพงนะพี่น้องเนาะ40,000กว่าบาทหนึ่ง มื้อวานนี้ จ่ายค่าทองอยู่ในเรือ 45,000 45,000 โครน อันนี้ซื้อแบบถูกกฎหมายซื้อแบบผ่านภาษีผ่านบริษัทเลย 45,000 โครน3 บาทนะคะ เงินที่ไม่ได้ต้องจ่ายอะไร2 เดือน ไม่เกี่ยวกับแยกเก็บนะ โอเค
Tror det.
Ja, du fattar lite. Det är svårt.
Ja. Oj, det vart mycket.
เลือกไล่แล้ว จ่ายเงินอยู่ทั้งเรือนั่นแหละ45,000 45,000 โครน ทอง3 บาท ซื้อกับบริษัทนำเข้าส่งออกน้องเจ้าประจำอยากได้ปลาแดกกับแม่นางอยากได้ทองกับแม่นางอยากได้แหวนเพชรกับแม่นางนะคะ กำไลเพชรที่แม่น้อยถอดออกไปไว้นะกะ ซื้อต่อจากเรา รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ กำไลเงิน 9.25 แต่ว่าเป็นเพชรแท้และ เป็นเพชรแท้เพชรสวิตแท้แล้วก็ มันเป็นแบรนด์ของเมืองไทยเฮามีชื่ออยู่เด้ มีชื่อดังอยู่แล้วก็อันถ้าเฮาใส่แล้วชำรุดอีหยังจั่งซี้รับประกันการใช้งานค่ะเพราะว่าแม่น้อยใส่กำไลตัวนั้นอยู่เมืองไทย แล้วมันหลุดแม่น้อยก็ส่งไปเคลมเขาก็ส่งตัวใหม่มาแม่น้อยยังบ่ได้เปิดใส่ เอิญ
Ja, du har väl det. Tappa lampan.
อ๋อ
Fläkt då.
เออ Lampa där inte stoppa, jag tar filma. Ser inte mörkt.
Den.
อืม
Är den bra?
Ja. Ser du, jag har kamera här.
Ja, jag vet inte om den går eller inte.
สิหากูกินแต่มืดๆอยู่นี่ถ่ายคลิปแฮงมืดอยู่
Jaha. Jag behöver inte den där.
เงินที่ซื้อทอง3 บาทเนี่ยก็คือเงินที่บ่มีรายจ่ายสิต้องจ่ายแล้วนะคะ ก็เลยเอามาซื้อทอง ส่วนเงินเดือนกับเงิน YouTube ก็ขึ้นเงินไปซื้อทองในส่วนหนึ่งแต่ว่าเงินเดือนกับเงิน YouTube ก็เก็บ ในส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งและใช้จ่ายประจำวันเนาะตอนนี้ไม่มีภาระ เราก็บ่อยากเก็บเงินเข้าบัญชีไว้หลาย
Nu har jag saltat de här.
อ๋อ jag har gjort den.
Jag tänkte
อืม jag har gjort.
Har du gjort?
อืม
Och jag har gjort det.
ไม่น่า ขอ
Jag vart de är jävligt salta.
เคยใส่แล้วจะมาใส่อีกเนาะเกลือ
Jag brukar inte göra det.
ถ้าเขาอยู่ในระบบสวัสดิการน่ะ
Nu gick det bara fatet.
ถ้าเขามีเงินอยู่ในบัญชีหลาย เวลาเขาบ่มีพ่อใหญ่หรือเขามีความจำเป็น ไปขอเขาบ่ได้เลย <laughs> ไปขอเขาไม่ได้นะเขาจะดูเงินเราณวันที่แบบซุมแม่แม่น้อยกับพ่อใหญ่เนี่ยบ่ได้นำกันเนาะ แล้วแม่น้อยสิไปขอความช่วยเหลือหลวงสิเขาบ่ให้เขาเด้ เขาเบิ่งบัญชีเฮาเขามีเงิน แล้วเขาก็เบิ่งเฮามีรายได้แต่ถ้าเฮาเงินในบัญชีเฮามีบ่หลายพอจังซี้ แล้วเงินรายได้ที่เฮาได้น่ะถ้าบ่เพียงพอสมมุติว่าเฮาเช่าบ้านแล้วซื้อกับข้าวบ่เพียงพอจังซี้เขาก็สิเพิ่มให้เฮานิดหน่อย แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ มันมีหลายแบบจะสิบอกว่าจังใดเนาะ ฟังฟังแล้วก็ไปเบิ่งเอาแต่ละคลิปเอาเก็บไปคิดเอาเองเนาะบางทีมันก็แบบบอกโจ่งแจ้งไม่ได้เนาะ
Mm.
นี่ก็ไม่น้อยแหละบอกละเก็บเป็นทองไว้ มื้อรอบนี้ซื้อเส้นใหญ่เลย3 บาท ต่อไปก็จะซื้อเป็นเส้น50 ตังค์50 ตังค์เวลาเราแบ่งขายยามเราเฒ่าหรือเราจำเป็นต้องใช้เงินจังซี้นะ เราก็จั่งเอาไปขายเส้นเล็กเส้นน้อยถ้าอยากได้เงินก้อนใหญ่เราก็เอาเส้นใหญ่ไปขายจังซี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งค่ะแม่น้อยสั่งมาแล้วแล้วก็สั่งกำไลมาอีกกำไลทอง สั่งกำไลทองอีกสอง แล้วก็เลท3 บาทจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็แม่น้อยสั่งขันโตกลาวนะคะ เวลาสินั่งกินข้าวหน้าหนาวสินั่งกินในห้องเปิดไฟแล้วก็สินั่งลงพื้นใส่ขันโตก สั่งแล้วเรียบร้อยสั่งเจ้าเดียวกันนี่แหละ อัน ผักขี้เหล็กก็สั่งเจ้านี่ <laughs> ก็บอกแล้วอยากได้อะไรสั่งเจ้านี้ได้เลย ขอแต่เงินคุณถึง มันก็เสียให้เขาบ่หลายดอก เขาต้องออกกำไรอยู่แล้วเพราะอย่าลืมว่าของพวกนี้เขาจ่ายภาษีนำเข้าเด้ทองเทิงเขามีใบรับประกันพร้อม
Mm.
เขาเปิดร้านขายนำเข้าส่งออกนะคะ ส่งของกลับประเทศไทยแล้วก็นำของจากประเทศไทยเข้ามา นี่พัสดุเหมากองจัดละเขารับส่งพร้อมสโกน
Skål.
ก็เลยอยากส่งของกลับเมืองไทย เขาก็รับส่ง เสียเหมากองก็ได้ เลยอยากส่งจากเมืองไทยมานี่ก็ได้เหมากองก็ได้ กิโลละ100กิโลละ190แต่ส่งจากไทยมานี่ เขาจัดการเรื่องเอกสารอย่างต่างๆให้หมด แต่ถ้าเหมากล่องนี่20 กิโล3,600 3,600สวีเดนก็อยู่ประมาณ9,000นิดๆหรือว่าหมื่นแล้วแต่เรทเงินแต่ละมื้อ
Vad säger du?
Berätta om i filmen. Om köpa handla bestäm mat från Thailand.
Mm.
อยากหัวได้นี่ว่าเบาอีหยัง อืม
Ja. Mat från Thailand. Ja, mat här.
อืม กวน ไปว่าหยังหมอดเมืองไทยหมอดอยู่ในหนีพะนะกำลังกินอยู่เนี่ย กวนกูเลยคือเมื่อวานนี่กำลังหิวเข่ารถมาแต่รถมาแต่เรือทั้งเมื่อยเรือ ยืนกวางหน้าด่างยกกูสิตำแต่งแล้วกูสิคือคนเหนียวจากฝาซะว่าวะ มันมีผงอันห้อยเฟรนไฟได้ตรงนี้แต่ว่าไม่น้อยกับบ่มักพ่อใหญ่กับบ่มัก มักใส่เกลือแทน Tala om de har kryddor till pommes frites också, men jag gillar inte. Vi tar salt bättre.
Ja, jo, det finns ju kryddor till det. Ja.
Mm.
Det gör det. Men det har jag aldrig tagit. Jo, jag har smakat en gång, men nej.
Jag har
Bättre med salt.
เวลาเฮ็ดอยู่ร้านอาหารน่ะขนาดใส่ผงมันแล้วเขายังขอใส่เกลืออยู่ อาทิตย์หน้าของสิมาไล่ๆกัน อาทิตย์หน้าแบบพวกหมูยอลูกชิ้นโกน
Och
หมูยอลูกชิ้นไส้กรอก อาทิตย์หน้าวันที่24 24ส่ง25 26จังได้กระส่งจังได้กลับมาอาทิตย์หน้ามาแน่นอนภายในวันจันทร์ถึงศุกร์ เพราะว่าของพวกนี้ส่งสดเขาต้องส่งให้มัน มาถึงลูกค้าโดยแบบว่า ของบ่เน่าเพราะว่าคนเป็นของแช่แข็ง แม่น้อยสั่ง 5,000 กว่าบาท แล้วก็ ทองน่าสิว่าต้นเดือน ทองกำไล บักผักขี้เหล็กแห้ง ขันโตก เขาแจ้งมาแล้วว่าของออกวันอาทิตย์ ของเดินทางจากเมืองไทยมาวันอาทิตย์
Ja, dricka idag, fredag. Dricka igår, torsdag.
กัดหูกูอีกแล้ว <laughs> กินเหล้ามื้อนี้วันศุกร์เมื่อวานเธอก็กินก็กินกูไปเรื่อยเนาะ กูไปนั่งอ้าปากแน่มึงเขาม่วนติ ถ้าจริงๆอะซื้อทองเส้นละบาทจังสิดีกว่า ถ้าซื้อเส้น50เส้นสลึงมันแพง เพราะว่าแพงค่าลายค่ากำเนิดเขาคิดต่อเส้นเนาะ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงว่าเราซื้อไว้เพื่อขายเพื่อยามจำเป็น เราต้องมีเส้นน้อยเส้นใหญ่ เราอยากใส่เราจำเป็นอยากได้เงินนิดๆเราก็เอาเส้นน้อยไป
Ja, ta så fan.
ทองนี่มันมาได้มันนานอยู่แล้ว
Men det var då själva fan.
ให้เฮียเองที่จะลง ทองมันเป็นอีหยังที่ในตำนานบรรพบุรุษเฮาแล้วถ้าผู้ใดมีทองติดเนื้อติดตัว มันบ่ทำไว้สงคราม คือตั้งแต่เขมรแตกมาเขาก็มีทองมาเห็นบ่ทองเขมร
Ja,
เพิ่นเฮ็ดอัน วัดกาเฮียแล้วเพิ่นเอาไปเซ็ตบัดนี้มันซุ่มอยู่ในกระดาษเจ้าสิมาบิดเอาน้ำมันบ่
var mycket vodka där i.
Du kan öppna munnen, jag kan just det. อ้าปากสิบีบลงใส่ปากให้
Det är ingen idé. Bara darra till.
เขาหนีมา มาขึ้นฝั่งกัน บ้านแม่น้อยนี่ ทางขุนหาญนี่ช่องพระพะไลนี่ เขาเจ้าหนีมาแล้วเขาเจ้าหามานำทอง ทองดิบมันสิเป็นก้อนคลอแคลคือหินแห่นี่ แล้วก็ทองที่ตีรูปพรรณแล้ว สมัยเขมรอพยพมาตั้งค่าย ศูนย์อพยพอยู่บ้านแม่น้อย โอ้ คนตะกี้ก็ซื้อหลายอยู่เด้ ซุมเขาเบิ่งทองเป็น ซุมร้านทองเนาะ เขาเจ้ามาซื้อ แต่ว่าพวกมันบ่กล้าซื้อดอก เบิ่งบ่เป็น คนฉลาดก็รวยย้อนตอนเขาอพยพมาก็หลายแหละ บ้านแม่น้อย Skål.
Skål.
ข่อยเบิ่งคือจังได๋พี่น้อง ข่อยนึก จักรรุ่นเอาตีนเหยียบเห็นไหม จักรบด จักรสมัยโบราณทั้งนั้น ยี่ห้อซิงเกอร์เห็นไหม เขมรแตก เอามาแบบไหน ข้ามภูเขามา ย่างตกลกตกห้วยมาน่ะ มาจังได๋ จะเอามาฮอดศูนย์อพยพได้ คนก็หลาย Tala om för jag ungdom. Kampuchea har från fem innan. Och de komma till Kalarna, som min Khun Han, som min bror, det så. De komma. Jag stora med queen som sin tärning. Hur man de kan bära, jävla. De sprang från Kampuchea måste ha mountain, ibland vatten, ibland någonting. Nej, men de har, jag får se.
Mm.
รถจักรยาน มอเตอร์ไซค์อย่างนี้เอามาได้ ของเงินตา De göra någonting lika som Thailand göra också. Måste ha <clears throat> kipris, svinfett.
Mm.
Svinfett som jag äter idag. Och annat bruna. Sen de rulla med bananbröd. Här, en stycken, 2-3 kilo, efter koka klart.
Mm.
ว่าพ่อใหญ่ฟังว่าเขาห่อข้าวต้มจะมีข้าวเหนียวมีหมูสามชั้นแล้วก็มีถั่วใส่เนาะ ห่อใส่ใบตอง บานอนบรอด ใบตองภาษาบ้าน โคนละ2 โล 3 โลต้มใส่ถังน้ำมัน200 ลิตรพี่น้องเอ้ย แล้วเขาก็ได้กินแซ่บเนี่ยมีพริกไทยมีหยังใส่ คล้ายๆข้าวต้มเวียดนาม เมื่อนี้กล้องไม่น้อยมีปัญหาเด้ถ่ายๆไปแล้วมันหยุดเองพี่น้อง เดี๋ยวสิได้รีสตาร์ทตั้งค่าไหม มันสิแซ่บคือข้าวต้มเวียดนามนี่แหละ เดี๋ยวเขาเฮ็ดขายข้าวต้มเวียดนามเขาเฮ็ดเป็น สี่เหลี่ยม เป็นคือจังถาดเนาะเป็นสี่เหลี่ยมห่อแต่ข้าวต้มเขมรสิห่อโคนใหญ่ๆคือจังหมูย่อแบบนั้น แต่ว่าใหญ่
I one for you.
แน่เอ็นเดเรกผมเลย เพิ่นไปเอาตอนที่สองมาเพิ่นมาอีกตอนหนึ่งของแม่น้อยเอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้นอนพักผ่อนเต็มที่ จังสิไปหาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ